สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมอยากมาแชร์แนวคิดของเซนแบบง่ายๆครับ ที่ผมว่าถ้าเราซึมซับมันได้จะทำให้เรายืนหยัดและยืดหยุ่นกับชีวิตได้มากกว่าที่เคย ผมเองเคยมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นอยู่หลายครั้งเหมือนกันครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจที่สุด คงเป็นปรัชญาและความงามทางจิตวิญญาณของที่นั่น โดยเฉพาะหลักการของเซนที่เน้นถึงความรู้สึกและประสบการณ์ตรง มันไม่ได้ซับซ้อนหรือต้องปั้นแต่งอะไรมากมาย ในเรื่องของเซนพูดง่ายๆคือการนั่งนิ่งๆ ตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน แล้วมองความจริงด้วยตาของตัวเอง ใช้ประสบการณ์เป็นครูมากกว่าฟังแนวคิดแค่ทฤษฎี ซึ่งผมว่ามันสำคัญมากกับโลกทุกวันนี้ที่หมุนเร็วเหลือเกินครับ วันนี้เลยอยากหยิบยกเอาหลัก 6 ข้อจากแนวคิดของเซนที่ผมคิดว่าน่าสนใจ แล้วก็ช่วยให้เรามี Resilience หรือความยืดหยุ่นทางใจได้มากขึ้น ในแบบที่ใครก็ทำตามได้ครับ ข้อที่ 1 อุปมาของจวงจื้อ เรื่องเรือเปล่า เขาเล่าว่าถ้ามีคนกำลังพายเรือข้ามแม่น้ำแล้วมีเรือเปล่าๆมาชนเรือของเขา คนคนนั้นจะไม่โกรธเลย แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากก็ตาม เพราะเขาคิดว่าเรือเปล่ามันไม่ใช่ความผิดของใคร แต่กลับกันถ้าเกิดเรือลำนั้นมีคนอยู่ เขาก็จะตะโกนโวยวายให้หลีกทางทันที เพราะเขาคิดว่าเฮ้ยอีกฝ่ายตั้งใจขับเรือมาชนหรือเปล่าความโกรธมันเกิดจากการคิดว่าสิ่งนั้นมีเจตนาหรือทำให้เราเดือดร้อน ในใจความของเรื่องนี้ครับ คือหลายเหตุการณ์ในชีวิตของเรามันอาจจะเป็นแค่เรือเปล่าบ้างเหมือนกัน คือมันมาโดยไม่มีใครจงใจมาทำร้ายเราจริงๆ แต่เราไปตีความว่าอีกฝ่ายตั้งใจ ใส่อารมณ์ลงไป ทำให้เราเจ็บปวดเอง ตัวอย่างในชีวิตประจำวันง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าเราขับรถอยู่บนถนน มีรถคันหนึ่งปาดหน้าอย่างไม่ตั้งใจบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะปาดเข้ามา แค่ไม่ทันเห็นเราจริงๆ แต่เรากลับโมโหเดือดดาล ถ้าเราถอยออกมามองว่า อ๋อ มันคงเป็นเรือเปล่านะ เขาอาจจะไม่ตั้งใจแต่แรกหรอก เราก็จะไม่โกรธง่ายๆ เป็นการรักษาสมดุลทางใจได้มากขึ้นเหมือนกันครับ ข้อที่ 2 BeginnerMind ของชุนริวซูซูกิ มีคำกล่าวที่ว่าจิตใจของผู้เริ่มต้นนั้นเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ส่วนจิตใจของผู้เชี่ยวชาญจะเห็นได้เพียงแค่ไม่กี่เส้นทางเท่านั้น ใจความสำหรับเรื่องนี้ก็คือถ้าเรามองแบบผู้เริ่มต้น เราจะเปิดรับโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆได้เสมอ ไม่ยึดติดว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามที่เราเคยรู้มาก่อน ยิ่งถ้าเราอยู่ในสถานะกูรู้ เราอาจจะไม่ยอมรับข้อมูลใหม่ๆ เพราะคิดว่ารู้อยู่แล้ว ทุกอย่างจะตายตัวไปหมด ในชีวิตจริง เช่นถ้าวันนี้เราไปเริ่มเรียนทำอาหารถ้าเรามีจิตใจของผู้เริ่มต้น เราจะลองผิดลองถูกได้เยอะ ไม่กลัวความล้มเหลว แต่ถ้าเราคิดว่าฉันเชี่ยวชาญแล้ว ฉันเก่งแล้ว เราอาจจะไม่อยากเปิดรับสูตรใหม่ๆ หรือไอเดียจากคนอื่นเลย ซึ่งมันทำให้เราเสียโอกาสในการพัฒนาไปนะครับ ข้อที่ 3 หลักการ NonAttachment หรือการไม่ยึดติดใน Zen เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับว่า ความเจ็บปวดเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์ใจเราสามารถเลือกเองได้ นี่คือแก่นอีกอย่างของ Zen ครับที่บอกว่า ความเจ็บหรือปัญหามันเป็นธรรมดาของชีวิต แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือเราจะทุกข์ใจกับมันไหม เราจะไปยึดติดกับความเจ็บปวดนั้นหรือเปล่า เช่นถ้าเราทำงานพลาดจนโดนหัวหน้าตำหนิ แน่นอนว่ามันเจ็บใจ มันเสียหน้า แต่เราเลือกได้ว่าจะจมอยู่กับคำตำหนินั้นไปตลอดทั้งวันจนหดหู่หมดพลังใจ หรือจะใช้มันเป็นแค่บทเรียน แล้วบอกตัวเองว่าเจ็บนิดๆแล้วไปต่อดีกว่าก็จบ มันเป็นทางเลือกของเราทั้งนั้นครับ ข้อที่ 4 วิธีของชาวนาปลูกข้าว หว่านเมล็ด บำรุงดิน แล้วเชื่อมั่นในกระบวนการ ชาวนาไม่ได้ไปนั่งดึงต้นข้าวให้มันยืดสูงขึ้นเร็วขึ้นหรอกนะครับ แต่จะคอยค่อยๆบำรุงดูแลดินให้ดี เพื่อให้ต้นข้าวค่อยๆเติบโตตามธรรมชาติ มันคือตัวอย่างที่ดีของการใช้ความอดทนและการดูแลอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเทียบกับชีวิตและความยืดหยุ่นทางใจก็เหมือนกันครับ เราไม่สามารถเร่งให้ตัวเองเก่งขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน เราต้องดูแลดินของเราให้ดีก่อน เช่นดูแลสุขภาพ พัฒนาทักษะ จัดการกับอารมณ์ตัวเอง แล้วปล่อยให้เวลาพาเราเติบโตขึ้นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปในทุกๆวัน ข้อที่ 5 คำสอนของติชนัชฮัน ยิ้ม หายใจ และค่อยๆทำ อาจารย์ติชนัชฮันเคยพูดไว้เสมอว่า การที่จะยืดหยุ่นได้ในระยะยาวไม่ต้องพึ่งปรัชญายากๆ แต่ต้องกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เป็นพื้นฐาน คือการยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้โลกรอบตัว หายใจเข้าลึกๆ ให้เรารู้สึกถึงปัจจุบันและทำอะไรช้าลงบ้าง เพื่อให้ตัวเองได้รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่นตอนเช้าเครียดๆตื่นมาอารมณ์ไม่ค่อยดี ลองตั้งสติครับ สังเกตลมหายใจสักนิดว่ากำลังตื้นหรือลึก ยิ้มให้ตัวเองสักนิดนึง และทำทุกอย่างช้าลงสัก 10-20% เช่นเดินไปเปิดประตูรถช้าลง ใส่รองเท้าช้าลง ให้เวลากับตัวเองแบบไม่เร่งรีบบ้าง เราจะรู้สึกได้เลยครับว่าความเครียดมันก็ลดลงไปด้วย แล้วพลังของเราก็จะกลับมาอยู่กับตัวเรามากขึ้น มาถึงข้อที่ 6 ครับ ข้อสุดท้าย คำสอนเรื่องเวลาของโดเกน ถ้าคุณหาความจริงไม่ได้ในที่ที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ แล้วจะไปหาที่ไหนได้อีกล่ะ อาจารย์โดเกนเตือนใจเราให้หยุดคิดว่าต้องรอทุกอย่างพร้อมถึงจะมีความสุขหรือมีความเข้มแข็ง สิ่งที่เราต้องเรียนรู้จริงๆมันอยู่ตรงหน้าแล้ว ไม่มีอะไร perfect ไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะชีวิตจริงมันเต็มไปด้วยปัญหา ความไม่พร้อม แต่ในความไม่พร้อมนี่แหละ เราจะได้เรียนรู้ได้เร็วและลึกที่สุด มาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากเริ่มธุรกิจเล็กๆ บางคนมัวแต่รอจังหวะที่สมบูรณ์แบบ รอมันจนไม่ได้ลงมือทำสักที แต่จริงๆ การที่เราเริ่มตอนที่ยังไม่พร้อม ก็จะได้เรียนรู้ความจริงของตลาด ความต้องการของลูกค้า ได้เจออุปสรรคจริงๆ และทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเยอะครับ เรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับ Zen สอนให้เราโฟกัสอยู่กับปัจจุบันและเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวซึ่งมันฟังดูเหมือนปรัชญาเบาๆแต่มันส่งผลใหญ่ในชีวิตนะครับ ถ้าเราเจอปัญหาแล้วฝึกให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันได้มองปัญหาเป็นครูมองเหตุการณ์เป็นเหมือนเรือเปล่าไม่ไปแต่งเติมเจตนาให้กับสิ่งที่เข้ามาชนเราคอยมีจิตใจแบบผู้เริ่มต้นเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆและไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดต่างๆค่อยๆเดินไปไม่พยายามเร่งแบบดึงต้นข้าวและก็คอยเรียกสติกลับมาผ่านการหายใจการยิ้มการทำอะไรให้ช้าลง ทั้งหมดนี้มันไม่ได้ซับซ้อนแต่มันต้องฝึกจริงๆครับ ลองดูว่าถ้าเราทำซ้ำๆในทุกวันในชีวิตประจำวันเราจะค่อยๆสังเกตได้เองครับว่าจิตใจเราแข็งแกร่งขึ้นใครจะว่าอะไรเราก็ไม่สะเทือนง่ายๆเจอกระแทกในชีวิตก็ไม่ล้มง่ายๆครับ หวังว่าหลักการเซน6ข้อที่แชร์ไปในวันนี้จะช่วยทุกคนเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนำไปฝึกใช้จริงผมเชื่อเลยครับว่าเพื่อนๆทุกคนจะเป็นคนที่ยืดหยุ่นทางจิตใจแล้วก็เข้มแข็งทางจิตใจมากขึ้นอย่างแน่นอนครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ